นิทานเรื่องกรรมของคนโกหก มีชายคนหนึ่งชื่อว่าสำลี นายสำลีนี้เป็นคนที่ชอบโกหก จนติดเป็นนิสัย มีอยู่วันหนึ่ง นายสำลีเกิดนึกสนุกขึ้นมา ได้ไปบอกกับตาแช่ม ว่า ตาแช่ม ตาแช่ม เมื่อกี้ข้าเห็นลูกสาวของตาแช่มน่ะโดนรถชนอยู่ทางหน้าหมู่บ้านนั่นแน่ ตาแช่มตกใจเป็นอย่างมาก เพราะแกมีลูกสาวเพียงคนเดียวเท่านั้น ด้วยความเป็นห่วงลูกสาว ตาแช่มจึงรีบวิ่งไปดูลูกสาวของตนที่หน้าหมู่บ้าน ในระหว่างนั้นเอง ตาแช่มก็ไม่ทันระวัง ปรากฏว่า รถยนต์ขับมาด้วยความเร็ว ชนกับตาแช่มเข้าเต็มๆ ทำให้ตาแช่มล้มลงและเสียชีวิตทันที ส่วนลูกสาวของตาแช่มเองก็ไม่ได้ถูกรถชนแต่อย่างใด แต่นายสำลีโกหกตาแช่มเล่นๆไปเท่านั้นเอง แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบโกหกคนอื่นทำให้ตาแช่มต้องเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ถึงกระนั้น นายสำลีก็ไม่วายที่จะโกหกอีก และในวันนั้นเองเพื่อนๆของนายสำลีกำลังตั้งวงเล่นไพ่กัน นายสำลีก็เกิดนึกสนุกขึ้นมาอีก และได้ตะโกนออกไป บอกกับเพื่อนๆว่า ตำรวจมา ตำรวจมา เพื่อนๆของนายสำลีได้ยินดังนั้นก็พากันตกใจตื่นตระหนกกันทั้งวง จากนั้นพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง หลบอยู่บนบ้านบ้าง ในโอ่งบ้าง ป่ากล้วยบ้าง บนต้นไม้บ้าง และมุดน้ำบ้าง แต่ก็ไม่เห็นตำรวจมาเลย แม้แต่คนเดียว ส่วนนายสำลีก็หัวเราะชอบใจเป็นอย่างมาก แถมยังรู้สึกชอบใจอีก เพื่อนๆของนายสำลีต่างหัวเสียกันยกใหญ่เลย และต่อไปก็ได้คุยกันว่าจะไม่เชื่อนายสำลีอีก วันต่อมา ในวันนั้นเอง อากาศร้อนมาก เพื่อนๆของนายสำลีก็ต่างพากันลงเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน นายสำลีเองก็ไม่วายที่จะลงเล่นน้ำเช่นเดียวกัน และในขณะนั้นเอง นายสำลีก็เกิดตะคริวที่ขาขึ้น ทำให้ไม่สามารถว่ายน้ำได้ จึงตะโกนเรียกเพื่อนๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตะคริวกินขาข้าแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที อยู่อย่างนั้นจนหมดเสียง เพื่อนๆก็ไม่มีใครสนใจเลย ข้าไม่เชื่อเอ็งหรอก เอ็งอะชอบโกหกเป็นที่หนึ่งเลย จากนั้นเพื่อนๆก็พากันขึ้นน้ำกันหมด และต่างคนต่างเดินกลับบ้านใครบ้านมัน จนในที่สุดนายสำลีก็หมดแรงและจมน้ำหายไป และนี่ก็คือผลกรรมของคนโกหกนั่นเอง หวังว่านิทานเรื่องนี้คงจะเป็นแนวคิดที่ดีให้กับผู้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ